ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ เปเปอร์ไปเมียงนะครับ เปเปอร์ไปหมิงเป็นแอดมินช่องพี่ไหม เป็นแอดมินช่องพี่ไหม กี่คน ชวนใส่ประแจ นี่คือบรรยากาศยามบ่ายโอ้ครึ้มมาเลยอ่ะตอนนี้บรรยากาศครึ้มมาแต่ไกลเลยตอนนี้ กี่โมงแล้วเนี่ย จะ4 โมงแล้วเอาลุ้นกันครับฝนจะตกไหม ตอนนี้แมคโครเบอร์39นะเขาทยอยตักดินบริเวณโซน A นะครับ ขึ้นรถดำนะครับออกนอกพื้นที่เนาะ ป๊าดวิ่งวันหนึ่งเนี่ย300กว่าเที่ยวนี่ไม่ธรรมดานะ340 350เที่ยว ถ้าหลัก300วันหนึ่งเนี่ยถือว่าเยอะเหมือนกันนะ การขนการ ทยอยขนออกไปเนี่ย300กว่าเที่ยวป๊าด วิ่งไปได้ไงวันละ300กว่าเที่ยว คุณนกเล็กนะครับ ส่งหัวใจมา เขาไม่ปักตะไคร้ไว้เหรอคะ นั่นน่ะสิ ครึ้มแล้วตอนนี้ครึ้มแล้ว อากาศครึ้มแล้วตอนนี้ ประเวศฟ้าครึ้มฟ้ามืดแล้วค่ะอ๋อประเวศก็มืดแล้วนะ ตอนนี้ น่าจะเจมอตึกสตงเราก็ครึ้มเหมือนกันครับ แต่เท่าที่เห็นโซน C ตอนนี้เจ้าที่ ระดมกำลังกันขุดเต็มที่ครับโซน C ตกมาก็ดีเหมือนกันจะได้คลายร้อนโอ้ใช่ครับ ดีเลยฮะ ชุ่มฉ่ำดีนะ อ้าวยังเร่งค้นหาอีก20กว่าท่านนะครับที่สูญหายใน ซากตึกถล่มเนาะ ตอนนี้นะครับคาดว่าน่าจะอยู่ชั้นใต้ดินนะครับว่าอย่างนั้น นะฮะน่าจะอยู่ชั้นใต้ดิน แล้วก็ น่าจะอยู่ในชั้น ใต้ดินโซน C นะครับ ตอนนี้ก็เปิดหน้าดินขุดลงไปชั้นใต้ดินแล้วนะครับตอนนี้ ลมมาแล้วครับลมมาแล้วครับ ตอนนี้ ลมเป็นลมเย็นครับไม่ใช่ลมร้อน แสดงว่า เมฆฝนกำลังเข้ามาใกล้พวกเราทุกขณะแล้วตอนนี้ หน้าตึกสตง.นี่ครับ มานาแม่สายน้ำท่วมอีกอ้าวเลยครับผม แล้วสงสารจังเลยนะครับคุณสุชาติแม่สายน้ำท่วมอีกแล้วครับ ส่งกำลังใจให้สู้ๆครับผม ปีนี้ฝนมาไวเนาะ ปกติเนี่ย ฝนจะมาช่วงไหนนะ พฤษภานะกลางๆพฤษภานะแต่ รอบนี้ฝนมาไวมาก หน้าแมคโครคันส้มตัดเหล็กโหดจัง อ๋อนี่ใช่ไหมครับหน้าคันส้มนี่เนาะ ทีมกู้ภัยครับทีมกู้ภัย กำลังเป่าเหล็กอยู่ตอนเนี้ย หัวแก๊สตัดเหล็กอยู่ตอนเนี้ย เอาโผล่มาที่โซน A ตอนนี้เวอร์นะครับตอนนี้ ตรงโพรงลงไปชั้นใต้ดินตอนนี้ก็เริ่มเจาะลงไปแล้วนะ เบอร์อะไรเนี่ย เบอร์338ป่ะ แมคโครเบอร์38ด้านนี้นะ ไม่เป็นไรเราเพ่งจิตไปที่โซน C แล้วกัน